สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวภรรยา จะมา ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เข้าพรรษาปีนี้นะ ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่า จะเฮ็ดบายศรีพญานาค9เศียรไปถวายวัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้ที่ รับชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ มีสมาชิกของครัวภรรยาเนาะครับ แฟนเพจ หรือลูกค้านะครับ เพิ่นก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนำ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเด้อขอให้เจริญเจริญครับ พร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้เลยครับ หลังจากที่เฮา ห่อแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนำมาห่อด้วย ผ้ากากเพชรสีเขียวครับนี่นะครับ ผ้ากากเพชรสีเขียว สีสามสั้นนะครับฐานฟักทอง แล้ว บายศรีพญานาค9เศียรนี้นะครับ ก็จะใส่ เศียร บริวารขนาด นี่นะครับ9นิ้วนะครับ ขนาด9นิ้ว หรือ10นิ้วก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ใส่9นิ้วนะครับ แล้วกับประธานครับ ประธานใส่ขนาด12นิ้วนะครับผม นี่นะครับ พร้อมแล้วก็ โอย่างอีกอยู่ครับส่วนประกอบย่างอีกอยู่เดี๋ยวผม ให้เบิ่งอีกครับ นี่คือบากครับ บากเก้าเศียร นี่นะครับ ใส่ริบบิ้นสีทองนะครับ ทับเอาแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ติดด้วยกระดาษสีทอง องค์นี้จะไปโทนสีทองปนเขียวนะครับ จะมีหางพร้อมนะครับหางล้อมรอบ พันรอบ ปลายหางจะเป็นแบบนี้ครับ พร้อมแล้วไปเบิ่งเลยครับวิธีประกอบเลยขั้นตอนการประกอบครับ